ดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญเจริญพรสมปรารถนานะครับ ของพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็บอกว่าร้อนแรงสุดๆเลยนะครับ ผมก็จองไว้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมกันเลยกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นซีลเดิมนะครับลุ้นหมายเลขเขาจะบอกไว้เลยนะครับ นี่ซีลรัดนี้ไว้เลย แล้วก็เขาจะบอกไว้เลยว่า นี่ครับ เนื้ออะไรนะครับ นี่เนื้อทองแดงมันปูนะครับ มีบอกชัดเจนนะซีลเดิมอ่ะเดี๋ยวมาชมความสวยงามกันเลยนะครับ นี่เพิ่งปลุกเสก เสร็จไปไม่กี่วันนี่เองนะครับนี่ เดี๋ยวเรามาชมกัน มาเหรียญแรกเลยก็จะเป็น เนื้อทองแดงมันปูนะครับจำนวนการสร้างก็ 5,999 องค์นะครับ อ๋อนี่จะเป็นกำมะหยี่สีเหลืองนะครับ นี่ครับทองแดงมันปูนี่เดี๋ยวผมแกะซีลให้ชมกันเลยนะครับ นี่ ฟ้าบ นี่ครับก็จะเป็นหลวงพ่อพระอาจารย์สุริยันนั่งเต็มองค์นะครับนี่ นั่งเต็มองค์ นี่ครับจะมีโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับกับด้านซ้ายนะ ก็แกะได้ค่อนข้างเหมือนนะครับ โอ้โหนี่ พื้นผิวนี่แบบเป็นเสี้ยนเต็มเลยฮะนี่ โอ้โห ต้องบอกว่าอนาคตนี้ก็ต้องปลอมแปลงยากมากนะครับนี่เสี้ยนเยอะมากนะครับ นี่โอ้โหเป็นสายฝนเลยครับ โค้ดใช้ตอกนะครับนี่ด้านบนก็จะเป็นคำว่าเจริญพรนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันหมายเลขอยู่ตรงไหนเอ่ย หมายเลขอยู่ด้านขวานะครับ นี่ ด้านหลังก็จะเขียนว่าสมปรารถนานะครับ พระอาจารย์สุริยันนี่ผมก็ตามเก็บหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเขียนว่า วัด ป่าวังน้ำเย็นนะครับ เขาเป็นอักขระนะครับ จังหวัดมหาสารคามนี่ครับ หมายเลขใช้ตอกนะครับรุ่นนี้โอ้โหสายฝนนี่ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับนี่วิบเลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ จำนวนการสร้างเพียง 5,999 องค์เท่านั้นนะครับสำหรับรายการนี้ เดี๋ยวมาชมรายการต่อไปดีกว่านะครับ นี่ รายการต่อไปนะครับนี่ครับจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะ เนื้อเงินผมก็มีนะแต่ยังไม่ได้ส่งมานะครับเดี๋ยวค่อยๆทยอยทำ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่แกะออกไปเลยครับปึ๊บ นี่ครับ ก็ทำชัดเจนดีครับ มีฟองน้ำรองเรียบร้อยดีครับ นี่เนื้อทองฝาบาทเนี่ยจำนวนการสร้างเพียง 4,999 องค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามของเนื้อทองฝาบาทกันนะครับ ตัดเลย นี่ โอ้โหวิบวับเลยนะครับ ทองฝาบาทนะครับ เหมือนกันไหม โค้ดจะสลับตำแหน่งนะครับไม่มีโค้ดด้านล่างเหมือนเมื่อกี้นะครับเป็นโค้ดด้านซ้ายนะครับ นี่ครับอ๋อนี่ครับตำแหน่งโค้ดจะสลับมาด้านขวานะครับนี่ครับ นี่ครับ โค้ดจะสลับตำแหน่งกันกับทองแดงมันปูนะครับ นี่ครับ แหมสวยงามครับ จะเป็นห่วงตันทั้งหมดนะครับนี่เสี้ยนเหมือนกันนะครับ มีเสี้ยนเหมือนกันนะครับนี่เสี้ยนเต็มเลยฮะ ก็เป็นรูปหลวงพ่อนั่งเต็มองค์อยู่บนโต๊ะนะครับ อ๋อนี่ หมายเลขกำกับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่หมายเลขกำกับจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเสี้ยนหน้าหลังเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ โค้ดกำกับจะแตกต่างกันนะครับนี่แม่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญเจริญพรนะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับนี่ ทองแดง เลขจะอยู่ด้านขวานะครับ ทองฝาบาทเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ สวยงามมากครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวเนื้อเงินมาจะทำให้ดูอีกใหม่นะครับขอบพระคุณครับ